สรุปดราม่าเบลล่าถือดอกลำดวนเจอทัวร์กัมพูชาลงเกิดอะไรขึ้น เป็นดราม่าที่กำลังได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้ กับการที่ชาวเน็ตกัมพูชาขนทัวร์มาลงในเพจ GDH ต้นเหตุเนื่องจากโปสเตอร์โปรโมทภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส2 ซึ่งเบลล่ารานีแคมเปญนางเอกของเรื่องถือดอกลำดวน ซึ่งชาวเน็ตกัมพูชามองว่าเป็นดอกไม้ประจำชาติของตนซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาสรุปให้ฟัง โดยเพจ GDH ได้โพสต์โปรโมทหนังเรื่องบุพเพสันนิวาส2 เป็นภาพของสองนักแสดงนำอย่างโป๊ปและเบลล่า โดยในมือของเบลล่าถือดอกไม้ลำดวน และมี background เป็นดอกไม้ลำดวน พร้อมข้อความบอกว่า ดอกลำดวนแทนความรักที่ยั่งยืน ปรากฏว่ามีหญิงสาวชาวกัมพูชาคนหนึ่งมาคอมเมนต์ว่า ขอบคุณที่ส่งเสริมดอกไม้ประจำชาติของกัมพูชาให้โลกได้รู้จัก แต่ครั้งหน้าอย่าลืมให้เครดิตประเทศผู้เป็นเจ้าของด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีการเอาภาพของ GDH ไปแต่งใหม่ให้เป็น background เป็นรูปดอกราชพฤกษ์และบอกว่าโปสเตอร์หนังเรื่องนี้ควรจะเป็นแบบนี้มากกว่า ขอเตือนว่าอย่าลืมวัฒนธรรมของตัวเอง ถ้ายังไม่รู้จักวัฒนธรรมของตัวเอง ก็เข้าไป search ใน Google เอา เท่านั้นแหละเหมือนเป็นการเปิดศึก มีคนไทยเข้ามาโต้จำนวนมาก ชาวเน็ตกัมพูชาก็ไม่ย่นย่อ เข้ามาโต้กลับไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวงานนี้